วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเช็คตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนส่งมอบของพระสถูปโกรินโตนะคะ ก็จะเป็นไซส์ขนาดมินิเลยนะคะมินิแบบนี้แต่รายละเอียดต้องบอกว่าครบถ้วนสมบูรณ์โกรินโตเซตนี้จะเป็นแบบที่ เรียกว่ามีสัญลักษณ์ที่ชัดเจนแล้วยังมีเรื่องของโทนสีที่บ่งบอกในเรื่องของสัญลักษณ์รูปทรงต่างๆที่พูดถึงเรื่องของธาตุทั้ง 5 ได้อย่างชัดเจนเลยนะคะโดยการแบ่งเป็นเฉดของสีนะคะ นี่ โกรินโตนะคะเป็นพระสถูปในรูปลักษณ์หนึ่งที่พูดถึง รูปแบบ shape ก่อนดีกว่า shape นี้ก็คือออกแบบมาเป็นในรูปทรงแบบเรขาคณิตแต่ในแต่ละรูปลักษณ์รูปทรงเขาจะสื่อความหมายนัยยะของธาตุทั้ง 5 ทั้งหมดนี้เลยนะคะซึ่งก็จะประกอบไปด้วยดินน้ำไฟลมอากาศ นะคะ ก็เรียกว่าเป็นพระสถูปที่ทรงความหมายและทรงพลานุภาพด้วยนะคะซึ่งในนี้เนี่ยจะมีการจารึกนะคะ ยิงเลเซอร์ด้วยอักษรสิทธรรมโบราณนะคะเป็น นี่เลยเดี๋ยวเราจะมอบไปให้กับ ตำราตัวนี้นะคะก็คือพระสูตรว่าด้วยนะคะ รัตนคันธรธารณีว่าด้วยการ บูชาพระบรมธาตุทั่วพระวรกายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาพระสูตรที่เราได้คัดลอกมานะคะจาก ต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านวิศวะนะคะวิศวพัฒน์เสียเกียรติมากเลยนะคะนี่ก็จะเป็นข้อมูลที่เรานำคัดลอกมานะคะโดยที่เราไม่ได้แต่งเติมใดๆเพิ่มเติมอาจจะมีเรื่องของภาพที่ทำให้ อรรถรสมากขึ้นนะคะ ส่วนท้ายเล่มก็จะมีเสริมเพิ่มเติมสำหรับในแต่ละรอบก็จะ มีบางท่านอยากร่วมเป็นเจ้าภาพเราก็จะให้เครดิต นะคะมีชื่อเป็นเจ้าภาพสำหรับล็อตนี้ก็จะมีเจ้าภาพอยู่แล้วนะคะซึ่งก็ยังพอมีให้แจกสำหรับท่านที่ได้บูชาเซตที่เป็นโกรินโตหรือว่าพระสถูปแห่งธาตุทั้ง 5 ซึ่งเราก็อยากให้ได้ไปศึกษาอ่านเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะมอบไปให้ด้วยเดี๋ยวเรามารีวิวแล้วก็เรียกว่ามาตรวจเช็คความเรียบร้อยของสถูปนี้นี่เป็นงานแก้วคริสตัลนะคะ พระสถูปนี้นะคะก็สามารถนำพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุต่างๆมาบรรจุ นะคะได้เลยนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะมี ม้วนพระสูตรให้ด้วย หัวใจสุตระนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีพระบรมสารีริกธาตุเราก็สามารถนำพระสูตรมาบรรจุไว้ด้านในได้นะคะซึ่งเขาบอกว่า สถูปเนี่ย สัญลักษณ์แทนค่าพระวรกายแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ และเป็นที่บรรจุพระธรรมคำสอนนะคะ นี่เลยความพิเศษของโกรินโตตัวนี้นะคะจริงๆเป็นขนาดไซส์มินิน่ารักแล้วก็สีแบบเฉดได้ตามถูกลักษณะของเขาเลยไม่เพียงแค่นี้นะคะ เรายังมี <laughs> นะคะมีอะไรก็มีนี่เลยค่ะ นี่ ทำให้ตื่นเต้นนิดหน่อยจริงๆแล้วก็ เป็นความพิเศษของเขาเลยก็คือสำหรับเซตโกรินโตนี้นะคะ เกือบทุกขนาดเลยเราจะมีเป็น เซตที่สามารถนำมาตั้งวางไว้ในห้องพระห้องทำงานนะคะแล้วก็มีฐานรอง ฐานรองเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ฐานแก้วคริสตัลอย่างเดียวเท่านั้น มันจะมีเรื่องของชุดควบคุมไฟนี่ทั้งหมด 7 ถ้าจำไม่ผิดคือ 7 อะไรอะคะ 7 เฉดสีของไฟ นะคะ ช่วงนี้อัดคลิปไม่ค่อยบ่อยนะคะ อาจจะพูดแบบว่า อาจจะมีไม่ไหลรื่นแต่ก็โอเคนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาซูมกันใกล้ๆนิดนึง เห็นความสวยงามแล้วนะคะ มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ นี่คือเราต้องบอกว่าสถูปนี้เราจะเห็นและพบบ่อยมากนะคะ โดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในนิกายชิงง่อนหรือชิงกอนนะคะ เขาจะมีแบบ มีลักษณะรูปลักษณ์นี้นะคะ เป็นประติมากรรม เป็นสถาปัตยกรรม ตั้งอยู่ไว้ที่พิพิธภัณฑ์ หรือว่าตามสถานที่ต่างๆนะคะ มากมายเลย ซึ่ง Kanja หรือว่า Kanja STUPA ก็ได้เดินทางไปถึงแหล่งตรงนั้นแล้วนะคะ ก็ชื่นชอบมากเพราะว่ามันเป็นสถูปที่มีเสน่ห์จริงๆนะคะ นี่เราจะมีชุดควบคุมไฟให้ด้วย สามารถปรับได้ 7 ระดับ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ก็โดยมากๆก็ประมาณนั้น นี่ ก็จะใช้ สาย ชาร์จที่มีมาให้นะคะ นี่เปิดทำงานนิดนึง มีชุดอยู่นี่ค่ะ โอเค โอ้โห มี รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะมีชุดควบคุมเป็นรีโมทแบบเหมือนเป็นสวิตช์ละกันเนาะ เป็นสวิตช์เปิดปิด นี่ จะมีแบบ random นี่ก็โอเคเลยนะคะ สามารถเปิดทิ้งไว้ในห้องพระ นะคะ เหมือนเป็นการ ถวายด้วยแสงไฟนะคะ แสงไฟส่องสว่างนะคะ ก็เปิดสว่าง ถวายเลย ลิ้นพันกัน โอเค คลาสสิกมาก สวยงามคลาสสิกนะคะ ทุกๆครั้งที่แสงไฟเปลี่ยนนะคะ มนตราก็จะเปล่งประกาย หรือเราจะ fix ค้าง คือมันจะมีว่าค้างด้วยสีอะไร ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นกิมมิคของเรื่องของการทำปรับเรื่องแสงนะคะ เราก็ไปดูกันอีกทีหนึ่ง นี่สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีแดง แล้วแต่ หรือจะให้ random หรือ fix ค้างก็ได้ นี่แหละ โกรินโตนะคะ เสน่ห์ของเขานะคะ ราคาพอได้นะคะ พอได้ไม่แพงมากนะคะ ไม่แพงสำหรับหลายๆท่านที่เห็นคุณค่าดีกว่านะคะ เพราะว่าจริงๆราคาอยู่ที่ 1,000 ถ้าจำไม่ผิด 1,500 หรือ 1,700 นะคะ ประมาณนั้นนะคะ ก็ท่านก็จะได้พระสถูปที่ทรงคุณค่า ที่มีอักษรสิทธรรมโบราณที่เป็น รัตนคันธรธารณีนะคะ ซึ่งพลานุภาพที่มีในพระสูตรเขียนไว้แบบโอ้โห perfect มาก เยอะมาก คือไม่สามารถที่จะเอามาอ่านได้เลย เพราะว่ามันจะดูแบบ จริงเลยนะคะ มันจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าปิดกั้นเลยค่ะ บางทีอ่านแล้วแบบ โอ้ แบบว่า perfect จริง ไปอ่านกันถ้าสำหรับท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะคะ เราจะเห็นว่าสถูปเนี้ยเขาจะทำเป็นสัญลักษณ์นี้ แล้วก็จะมีอักษรสิทธรรมนะคะ เข้าไปอยู่ในสถูปนะคะ แล้วก็ทำเป็นยันมั่งทำเป็นลักษณะรูปลักษณ์ของทังก้าบ้างนะคะ แต่นี่มาในรูปลักษณ์แบบต้นแบบของเขาก็คือแบบสถูปเลยนะคะ ทุกอย่างมีความหมายเชิงแบบธาตุทั้ง 5 นะคะ สี่เหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยม ครึ่งวงกลม หยดน้ำนะคะ นี่เลย บางที่ในทิเบตเขาก็จะเป็นสถูปแบบนี้นะคะ แล้วก็มีมนตราที่รายล้อมพระสถูปนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า เขาเรียกว่า อันนี้พูดเป็นเชิงแบบเปรียบเปยที่ทางชาวทิเบตนะคะ เขาเรียกว่าหลุดพ้นตั้งแต่มองเห็นอะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ นี่เลยข้างหลังก็จะเป็นมนตราทั้งหมด108นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วการ์ดแบบนี้หายากอยู่นะคะ แต่ทาง Kanja STUPA ไม่ยากเลยนะคะ อะไรที่ยากเนี่ยเราจัดสรรหมดค่ะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นโอกาสที่เราได้มีโอกาสได้พยายามสรรหาละกันนะคะ เพราะว่าจริงๆมันเป็นแรงบันดาลใจเริ่มต้นสำหรับการนำสถูปเข้ามาเปิดเพจนี้ตั้งแต่ช่วงยุคโควิดเลยนะคะ ก็คือรูปทรงนี้เลยค่ะ เป็นรูปทรงที่มีความชื่นชอบแล้วก็หาข้อมูลทำตำราต่างๆ หลายเวอร์ชันมากจริงๆ กว่าจะได้เล่มนี้จริงๆมีหลายเวอร์ชันใดๆก็ตามแต่อันนี้ก็คือตกผลึกเรียบร้อยแล้วสำหรับท่านที่รับไปอันนี้ก็นะคะ นี่เลยก็รอรับนะคะ นี่ ถ้าให้ดีก็คือครบเซตสวยเลย เพราะว่าคือมันจะเป็นอะไรที่แบบดูเพิ่ม value ในเรื่องของแบบทางเรื่องแสงสี แล้วก็เรื่องของการถวายบูชาความหมายต่างๆดีมากนะคะ ขนาดก็มินิมอลไม่ใหญ่มากนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเตรียมรอรับสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของยังพอมีอยู่นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดอย่างไรอาจจะมีทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ